เรามาถึงละโฮแล้วนะฮะ มีไกด์มารับเรา
อ๋ออ่านได้ด้วย
เนี่ยค่ะแฟนเบอร์นะคะคุณตีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว
ไป
มาถึงละฮอกันแล้วนะครับ ถ่ายรูปกันก่อน
มาเลยค่ะเดี๋ยวให้หลานจับให้ค่ะ เอามาให้แล้วอยู่ในรถ
สนามบินลาฮอร์นะครับ มาถึงลาฮอร์5 ทุ่มกว่า ดึกมาก
อยากเห็น30 กิโล
อยากเห็นหน้าเขาตอนยกกระเป๋ามึง30 กิโล
เนี่ยก็หูขาดไปแล้ว
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยเดี๋ยวกระเป๋าเขาจัดการให้
ก็ขึ้นรถเลย
กระเป๋าใหญ่เขาจะไว้ข้างบนกระเป๋าเล็ก นี่ฮะกระเป๋าใหญ่ไว้บนหลังคา ทั้งหมดกี่ใบนับไปยัง
ดูเขายกเหมือนนุ่นเลยอ่ะ
ไปแค่โรงแรม
นี่ครับ
โรงแรมไปไกลไหมครับ
เชิญครับเชิญเรามาถึงโรงแรมนะครับเราจะพักที่นี่2 คืนนะครับ ชื่อโรงแรมอะไรอ่ะชื่อโรงแรมอะไรครับ
อวาริ
อวาริ วาริ เอ็กเพรส อร่อยไหมครับ
รสชาติดี
เช้าวันแรกที่ ปากีลาโฮ
ลาฮอค่ะ
ลาฮอ
ไส้กรอกก็อร่อยนะ นั่นสิ หวาน มองไปที่
เช้านี้เราจะไปเที่ยวนะฮะ วันแรกที่ ลาโฮ อันนี้คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนะ
มันนั่งไม่ได้ใช่ไหม
หรือว่าเต็ม
เต็มเหรอ เห็นที่วัดพูดแม่อย่าแม่
อุ้ยเด็กนี่ยังเด็กอยู่เลยเนาะ
ให้มันมูฟไปด้านหน้าให้มันมูฟไปด้านหน้า
นั่งรถกลับนะครับเข้าไปเที่ยวมัสยิด
กับวังด้วยค่ะ
กับวังเหรออ๋อสองที่เลย
ป้าถึงให้พวกพี่ๆนอนกัน
ที่ตะกี้นี้ที่เราผ่านมานั่นเหรอ
มันแสบนะมันจอดปุ๊บ
เดินไปถึงนั่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันลงเลย ฝน
อันนี้เป็นสวนสาธารณะนะฮะก่อนจะเข้ามัสยิด
นกยูงด้วยค่ะ ที่เวลาตีนกยูง ด้านหลัง พี่แนนะคะเป็นหอ เขาสร้างเป็นสถาน
เป็นสวนนกยูงเหรอ นกยูงนี่มันที่มีรูปนี่แสดงว่ามันมีนกยูงด้วยเหรอ
มีนกยูงแต่ว่าแบบแค่เลี้ยงนิดหน่อยคลองราชเนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นวัดซิก
ค่ะ
สวยเลย
ค่ะ อันนี้คนทาง เขาปิดหมดเห็นไหมคะ พวกทาง ปัตุประธาน
เราจะไปทางไปมัสยิดก่อนนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยกระหม่อมบางเนี่ยสวยมา
ไม่ต้อง
กระหม่อมบาง
จะได้รู้ว่ามาที่ไหนเวลาไปโพสจะได้ถูกสะกดยังไงวะ
กระเป๋าไม่น่าถือมาเจ๊ถือมาทำไมติดถุงผ้าเนี่ย
วางได้ค่ะวางได้
จะบอกว่าใช่ไม่ใช่นี่
ค่ะ
เอาใหม่ครับ
นี่มอส
ปาชันหมด
ที่เราจะไปชมก่อนนะคะเป็นมัสยิดใหญ่แล้วก็ดังที่สุดของในลาฮอร์เลย
อ๋อ ครับ ของละหอ
แล้วเป็นมัสยิดที่ได้รับการยอมรับแล้วก็คนเวลา วันถือศีลอดเนี่ยคนก็จะมานั่งกันในนี้ค่ะ มาแบบ เป็นทางพวกคือมานั่ง อ๋อนี่มา
บิยาโด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นมัสยิดที่สวยแล้วก็ใหญ่
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้คือ
เป็นวัง
อ๋อละฮอฟอร์ด
แต่ว่าอันนี้เป็นมัสยิดเราจะไปประตูนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อแล้วอันนี้คือวัง
ค่ะ พี่สงมาเลยค่ะ
อ่า
พี่สงอยากเก็บภาพให้เรา เดี๋ยวก่อนนะสองคนนี้ก็อยู่